ท่าน บวงสรวงไปก่อนนะตอนนี้ ขอเจ้าหน้าที่ลั่นฆ้องให้หน่อยนะครับลั่นฆ้องให้หน่อย ตอนนี้ก็ให้ตั้งใจนะครับ นมัสการพระรัตนตรัยนะครับก่อนที่จะกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ฝ่ายเสียงเพื่อชุมนุมเทวดานะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปฏิปติ บูชายะ ข้าพเจ้า นายวิษณุกรโต๊ะทองบอกชื่อนามสกุลครับ ขออาราธนา บารมี พระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์เจ้า ทุกๆพระองค์ บารมี พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระอรหันต์ทั้งหมด บารมี หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด บารมี หลวงปู่โตพรหมรังสี บารมี หลวงปู่ปาน วัดบางนมโค บารมี หลวงปู่ดูพรหมปัญโย บารมี หลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดท่าซุง เป็นที่สุด สาธุ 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 ปักธูปได้เลยครับ นะครับทีมงานก็จุดได้เลยครับจุดธูปได้เลยครับ9 ดอกครับ
สวัสดีครับพี่นนท์สวัสดีครับ
หลวงพ่อมา กราบนมัสการครับ
เดี๋ยวให้หลวงพ่อมานั่งตรงไหน นั่งจะได้จับภาพไงตอนบวงสรวง
ครับด้านต้องหาร่มให้ท่านหน่อยนะครับ
เก้าอี้เดี๋ยวสามตัวแล้วสับปะคนไหน
หาสัพพทน
แอบร้อน
ให้ท่านหน่อย
เตรียมมาด้วยเดี๋ยวบอกนิมนต์หลวงพ่อมาเลยนะเก้าอี้ไว้
กราบอาราธนาเลยครับ ทุกท่านนะครับที่อยู่ในพิธีนะครับอนุญาตให้จุดได้นะครับตรงนี้ขอพรขอมงคลตรงนี้เราเป็นศาลเปิดนะครับก็คือประรำพิธีบวงสรวงครับขอเชิญนะครับประธานนะครับเอาคล้องพวงมาลัยที่ไปสีหลักนะครับด้านไหนก็ได้ครับนะครับทิศตะวันออกนะครับ
สวัสดีพี่นนท์ครับ
เครื่องเส้นใบสีปักอย่างละดอกนะครับอย่างละดอกและที่เหลือปักในกระถางได้เลยครับนะครับ เชิญนะครับคนละ9 ดอกนะครับอธิษฐานได้1อย่างนะครับวันนี้อัญเชิญบารมีสมเด็จพ่อองค์ปฐมทรงเป็นประธานนะครับบารมีพระพุทธเจ้าทั้งหมดนะครับมีนะโมพุทธายะในพระภัทรกัปมีสมเด็จพ่อองค์พระปัจจุบันเป็นที่สุดนะครับเป็นที่สุดนะครับ
เสกเสาห้านะครับ เสือซองหลวงปู่บุญมาโชติธัมโม
สืบอายุพระพุทธศาสนาวันนี้เป็นงานมงคลพิธีนะครับเสกเสือพันล้านหลวงปู่บุญมานะครับขอบารมีองค์เทพงานเทพเทวานะครับองค์ตรีมูรติองค์พระศิวะองค์พระนารายณ์นะครับ องค์ เสด็จพ่อพระพรหมเสด็จปู่นะครับท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ท่านท้าวเวสสุวรรณโนมหาราชท่านท้าววิรุฬหกท่านท้าววิรุฬปักนะครับ ท่านท้าวสสรสนะครับประจำทั้งสี่ทิศ
กรุงเทพมหานคร
คำแปลให้หน่อยที่อยู่ในท้ายรถ
ร้อนจีเลย
ช่วย
ครับมีมนต์หลวงปู่
สร้างกันตลาด ออกได้นะแก
ร้อนจีเลย
ให้พร
ครับผม
ขอพรนะครับให้พรกล่าวอะไรสักนิดนึงครับ
ขอพรหลวงพ่อ
ขอพรครับ ตั้งใจ
ขอเจริญพร บรรดา ญาติโยมมาจากกรุงเทพมหานคร วันนี้เป็นวันเลิกปฐมฤกษ์ ทำพิธีปลุกเสกบ่ายโมง ฉะนั้นก็ ทุกคนที่มาร่วมงานนี้ ขอให้ญาติโยม มีแต่ความสุขความเจริญปลอดภัยจากโรคภัยโควิด -19 ขอให้มีความสุขความปลอดภัย ฉะนั้น ด้านงานศาสนา เป็นงานที่ละเอียดละออ ความดีสร้างยากอย่าง ถ้าทำความชั่วนิดเดียว เราก็ต้องไปนอนอยู่ในคุกในตาราง บุญกุศลทำยากละเอียดละออก็จะเป็นบุญเป็นกุศลได้ ฉะนั้นขอให้ญาติโยม จงมีแต่ความ อดทน มีหิริโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป อย่าทำบาปกรรมมากมายเห็นออกหนังสือพิมพ์ ทีวีมาเช้าออกอีกแล้วตีกันต่อยกันชกกัน จะให้ทานาประเทศชาติก็ต้องติว่าประเทศไทยทำไม มีศาสนาพุทธไม่เคารพนับถือพระศาสนา ฉะนั้นให้ญาติโยมลูกหลานทุกคน จงถือธรรมะ ไว้ในใจคือสมาธิปัญญาความรับรู้แจ้ง อนิจจังทุกขังอนัตตาเราเกิดมาตั้งแต่ พ่อแม่ให้กำเนิดเป็นคน
รับบุญหลวงปู่นะครับ
เราต้องรู้จักความดีความชั่วอะไรดีอะไรชั่วพระพุทธเจ้าสอนให้เป็นคนดีให้เป็นคนฉลาดรู้จักบาปรู้จักคุณรู้จักคุณ แม่คุณพ่อคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ฉะนั้นญาติโยมได้มาทำพิธี ขอออกเหรียญเพื่อสร้าง วัดวาอารามฉะนั้นขอให้ญาติโยมมีแต่ความสุขความเจริญขอเจริญพร
เอาสาธุดัง
สาธุสาธุสาธุ นะครับต่อไปนี้ก็จะกล่าวอัญเชิญนะครับให้ฟังเป็นภาษาไทยอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็รับพรหลวงปู่เป็นที่ชื่นใจกันแล้วนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาปฏิปติบูชายะ อิมังพาหูปุผังสกการะวันทนังอธิธามิลูกขอนอบน้อมถวายเครื่องสักการะใบสีปากชามใบสีหลักใบสีมงคลทั้งหลายเหล่านี้ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแด่คุณพระศรีรัตนตรัยอันมีองค์สมเด็จพระจอมไตร
ไม่ได้ใช่หรอกไม่ได้ใช่
เป็นประธานขอบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาโปรดฉับพลันรังสีให้สว่างไสวไปไกลถึงหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลณกาลบัดเดี๋ยวนี้เทิน
ไม่ได้ใช่หรอก
พอจบสักเคธรรมโคตามบทบาท ทั้งคำอัดคำแปลและคาถา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าท้าวเทวา เชิญเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์วิมานบน ทั้ง16ห้องช่องสวรรค์บนชั้นกว่า ขออัญเชิญเสด็จลงมาทั่วทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญในงานมงคล ตามยุคบนแบบโบราณมีนานมา ทั้งรูปภพนามภพจบลำเนา บนยอดเขาท้องทะเลบนเวหา ทั้งก่อแก่งเกวียนน้อยใหญ่ใต้พระสุธา ในเคหาอารามราชรถหลวงกระทรวงคลัง ทั้งพญาวาสุกีผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพาเวียนมาอีสาน ตลอดทั้งพ่อปู่ฤาษีผู้ทรงฌาน จงบันดาลมาด้วยช่วยอวยชัย ครานั้นเทพยดาเจ้า เมื่อได้ยินคำกล่าวอัญเชิญ อยู่ตามลำเนาถ้ำเขาเขินเนินภูผา พางค่อยเสด็จลงแล้วตรงมา สู่ยังพื้นพระสุธาปฐวี แล้วเสด็จประทับนั่งคอยยับยั้ง เสด็จลงตรงนั่งประทับที่ เพื่อเบิกเลิกให้ใช้ในพิธี ในวันนี้ที่ลูกน้อมจิตมา สาธุสาธุสาธุสำเร็จมหาสำเร็จ ขอเจ้าหน้าที่นะครับช่วยลั่นฆ้องนะครับตีระฆังเป็นมงคลนะครับเพื่อกราบอัญเชิญนะครับ พันเปิดมหาฤกษ์มหาชัย วันนี้เป็นยามดีมงคลดีเลิกชัยมารสีงามตาใบสีเพียบพร้อมหัวหมูมีตราเท้าเทพเทวาเสด็จณบัดดลข้าพเจ้าวิษณุกร โต๊ะทองได้รับหน้าที่จากหลวงปู่บุญมาให้ทำหน้าที่ในวันนี้ขออัญเชิญท้าวเทพเทวาเทวดา ทุกเหล่าชั้นฟ้าทุกวิมานบนทั้งแม่พื้นปัตภีแม่พระธรณีเสด็จมาในวันนี้องค์พระมหาอุมาเทวีลักษมีประธานทรัพย์พระพิฆเนศวรผู้ทรงเลิศด้านสติและปัญญาทั้งเทพทั้ง108นานาสาธุการเอ่ยพระนามก็ดีมิเอ่ยพระนามก็ดีครุฑนาค ในวารีทั้งหมื่นโลกธาตุ84,000พระธรรมขันธ์ขอเสด็จมาประชุมชุมนุมกันในวันนี้เพื่อให้เบิกเลิกชัยในพิธีในวันนี้หลวงปู่จะได้ทำการพุทธาภิเษกให้สมปรารถนาสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยทุกประการเถิดพระเจ้าค่ะสาธุสาธุสา ธุ ครับตอนนี้ก็พิธีการบวงสรวงก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็กราบพระเดชพระคุณนะครับ
นั่งเลย
รู้สึกจะ 8:39 ครับหลวงปู่นะครับสภาพ เตรียมสถานที่นะครับเตรียมสถานที่ให้พระเดชพระคุณท่านได้เลยนะครับ
โยมไม่หวานดอกหวานแล้วก็ดอกไม้ในนั้นเหรอ
มีอยู่ที่ตรงนู้นนะครับตรงที่ศาล เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวนิมนต์หลวงปู่ใครเชิญดอกไม้ธูปเทียนดอกไม้หวานครับดอกไม้หวานนิมนต์หลวงปู่กับอาราธนาหลวงปู่นะครับบุญมานะครับโปรยดอกไม้ในประรำพิธีเพื่อเป็นมงคลครับกลางไว้ก่อนสัพพะกลางไว้ก่อน สัพพะกลางหลวงปู่ ดอกไม้อยู่ในพานนะ แสดงว่ารวยมากครับรุ่นนี้รวยมากครับฟ้าเปิดนะครับ
ไม่เป็นนาน
ไม่เป็นไรครับแม้ทางช่างต้อยจะยืนไม่อยู่
อันนี้ก็ไปโน่น พอเสร็จแล้วหวาน
นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข้าวแกงอะไรไม่รู้เลย
ครับ ต้อง นิมนต์นะครับมีเสียเล็กนิมนต์หลวงปู่ครับนิมนต์หลวงปู่ นะครับหลวงปู่นะครับ
เดี๋ยวก่อน
โปรยเป็นมงคลนะครับ
อธิษฐานก่อน จะได้
สาธุนะครับตั้งใจนะครับหลวงปู่จะอธิษฐานนะครับตั้งใจนะครับ
ขายเรียนออก เห็นวันนั้นยา ทำห้องน้ำจองหมด เดี๋ยววันที่25 ตุลาเนี่ยปลุกเสกอีกรอบสองเขาจะสร้างสถานที่ปลุกเสกไม่ให้ปลุกเสก มันสกปรก
สาธุนะครับสาธุหลวงปู่อธิษฐานโปรยดอกไม้นะครับข้าวตอกดอกไม้เป็นมงคลครับเจริญงอกงามเหมือนถั่วเหมือนงานะครับขอให้เจริญง่ายๆธุรกิจการงานโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นโตวันโตทองครับได้เงินได้ทองก็มาช่วยกันสร้างพระศาสนานะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ส่วนหนึ่งที่พุทธวัตถุมงคล โปรยเป็นนะครับเรามีเตรียมไว้มีพานที่เราเตรียมไว้ โปรยได้เลยครับนะครับ รวยครับรวยครับเจริญงอกงามมาเผื่อหน้าที่โปรยครับ ให้ดำเนินการปู่องค์
ไม่ทันเสียไหม เสียโปรยเร็วอ่ะ
ตอนนี้ 8:24 นะครับยามเรานะครับที่เสียเล็กบอกว่าคือ 8:39 ตอนนี้นะครับก็เจ้าหน้าที่นะครับก็เตรียมน้ำนะครับน้ำปานะนะครับถวายพระเดชพระคุณก่อนนะครับระหว่าง
ยะ สัมมาสัมพุทธิยา
8:39 นาที
สาโตนันตุ ธัมมัสสโลอายัมปะทันตัสสัมมโลอายัมปะทัน ธัมมโลอายัมปะทันตา สาธุพุทธังอาราธนานังธัมมังสังฆังอาราธนานัง
ไหนมาตอนไหนก็สวดเร็วหน่อยกันสวดมาจาก
อายะ ข้าขอรัตนาพระพุทธคุณพระธรรมคุณ พระศาสนาคุณบิดาบรรดาคุณครูบาอาจารย์ คุณพระกษัตริย์ตลมตลมตโม
สวด เอาธรรมจักรแล้วก็
5 8 10 ตลอด20 ปีก็ไม่เคยเลยเขาเลยถือเรื่องว่าพระพุทธเราไปร้อยจะลง ขอเชิญพระอาทิตย์พระจันทร์พระอากาศ พระพุทธพระพุทธพระราชพระพุทธเจ้าที่พระเจ้าพระหกสังสาลงมาขอเชิญพระวิษณุกรรมปัจจัยขอเชิญพระนารายณ์
เดี๋ยวพระให้สวดธรรมจักรอย่างเดียวพอเลย
ขอเชิญพระสังฆขอเชิญพระศาสดามาเป็นประธาน ขอเชิญสีหลวงธรรมรงค์ของรัตนาแสดง ขอเชิญพระละโหเข้าวรองกำลังสัพพุทังปวายันติอรเมนตุโยอังตัมมาสัมพุทโธวิจาจพันโลกโตโต ตัง โตตังเอปัตตังเมติตังโกวินยุติตังมุตังยานโยปานโยทัพนโยอัจจริกรณีปุญญะ ตังโลตังนะมะตัง นะมะรังสุขยาปะปามาติตะสังฆพุทธปุปมาพุทธังโลพุทธกุณังสังฆนังพุทโธ เมนะโสธัมโมมุขสังฆอัจฉริปัสสะนะโมปิยะรามาตัสสะปิยามุนัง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  ปะติตังปะติตังตังนังนังตังพุทธังเอหิสังฆังสังฆังสังฆายะ เอา
เดี๋ยวอาจารย์ครับเดี๋ยว
ชัดเจนนะครับ
เดี๋ยวนี้ใจเย็นอยู่ ใจเย็นไปหานั่งก่อน มีหมดแล้วครับ เพราะว่าต้องตรวจขากับเจ็ดใจเจ็ดใจก่อน
จุดเลยมันไม่เกี่ยวกับคนไทย ที่จุดได้เลย ให้ผ่านก่อน ให้ผ่านแล้วจุดเลย เบอร์ข้างบนไม่อยู่แล้ว เบอร์โทรรู้ป่ะ ได้แล้ว
เวนัสสัพพทุกขาอุปัตตวาอันตรายาจนาสันตุสัพพโสติภวันตุเต
โยมจุดนู่นเลยเรียนบูชาพระรัตนตรัยได้รับศีลเลย
สวัสดีครับ
ไหนครับ โยมจุดนู่นเลย
พยัคฆ์ รวยพันล้าน
เดี๋ยวตั้งเวลาเลย
สวัสดีครับพี่เดช
ครับ โยมจุดเลยอ่ะโยมราชนาศีลใครราชนาศีล ใครราชนาศีล ใครราชนาศีลบูชาพระรัตนตรัยหน่อยเร็ว
ใครอาราธนาศีลไปนะ
เลยปากตัวเลย
ตอนนี้นะครับก็ จะเอา มาอาราธนาศีลพร้อมกันนะครับบูชาพระรัตนตรัยตั้งใจดีๆนะครับให้ตั้งใจดีๆนะครับแล้วก็กล่าวคำนะโมตัสสะพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
จุดแล้วโยมจุดหมดเลย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
โยมมาด้วยกันไหม
สังฆังนะมามิ
จุด
ต่อไปตั้งใจนะครับอาราธนาศีลครับ
ไหนติดปล่อย
พร้
ให้ติดไปเลย
อม
จุดเลยโยมจุดเลยอันนั้นแหละอันนั้นต่อเลย
มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
ต่อเลย นั่นแหละอันนี้ออกถอดอันนี้ออก
ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
อันไหนหลวงพ่อรวยครับ
ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
อันนี้ไง
ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
อันนี้พระอาจารย์จอ วัดอะไรครับอาจารย์วัดอะไร
นะโมตัสสะภะคะวะโต
จำไม่ได้ เดี๋ยวต้องถาม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หมอเล็ก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
นี่เกียรติเงี้ย
โทรมาบอก
อุ้ยเจอให้นะครับ
โทรบอกเดี๋ยว ขึ้นข้างบนไง
ทำต่อหน้าพระโยมเนี่ยเห็น ครับเป็นทำคนเดียวเลยของ ที่ญาติโยมที่นี่ ผู้กอง
ผู้กองมาไม่ทันเลย
เขาจะได้รู้ ว่า เป็นพยานหลักฐานว่าเราทำอะไร ครับ นั่นนะเครื่องนะ
ครับ
พูดเติมให้นะเครื่องตัดนะครับ มีเอามาได้เหรอ
เอามาเอาเครื่อง
เอาเดี๋ยวมาเจียงในนี้เลย
เจียมา
เจีย
ออกของช่องนี้
ขอก็จะ
ครับนี่คือ การทำลายบล็อกเสือ2นะครับกับเสือ2นะครับกับเสือเล็กสายตะเคียนเตี้ยหรือนายจนงศักดิ์งามพงศ์นะครับชัดเจนนะครับใครที่มียอดกับผมเป็น10 ลังผมยินดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ นี่คือนะครับญาติโยมที่เป็นสักขีพยานนะครับในเรื่องของการทำลายบล็อกนะครับและก็ศรัทธาหลวงปู่นะครับชัดเจนนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับเข้าวัดนะครับ
เล่นกันนะเล่นกัน
เป็นเงินกับแรงศรัทธาของพี่ๆทุกท่านที่มาร่วมงานในพิธีในวันนี้นะครับขอขอบพระคุณกับสายตะเคียนเตี้ยของเรานะครับ
เอาแป้งเฉยๆก็ได้หลวงพ่อเอาแป้งเฉยๆเอาแป้งเฉยๆครับ
ที่ได้ทำงานกุศลหรือว่าทำบุญ
แป้งดีกว่า พระไม่เสีย
ครั้งนี้กันขึ้นมานะครับ แชร์ไปครับพี่นะแชร์ไปแชร์เข้ากลุ่มหลวงปู่บุญมาให้ผมหน่อยได้ก็ดีนะครับ
ที่นี่
แล้วยินดีกับพี่ๆทุกท่านนะครับที่เสียเล็กได้มีการ
สร้างมา หมด งบเลย
นะครับแจกทานในไลฟ์หรือ Facebook นะครับผมได้มีการแชร์กันมาแล้วใครที่ไปลงชื่อ 100 ท่าน100องค์ก็ยินดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ
ครับ ขายที่ดิน ก็ออกไปหมดไปแล้ว มาอยู่ใน 3ปีหมดไป 7 ล้าน
ถ้าใครติดตามผมนะครับเวลาจัดสร้างผมจะให้กับลูกค้าที่อยู่ในเพจแล้วก็ในไลฟ์นะครับและตามไปด้วยของหน้า
ขายที่
Facebook ของนายจนงศักดิ์หรือว่าเสียเล็ก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เข้ามา
ครับนะครับชัดเจนนะครับ
โยมก็แย่
เดี๋ยว
นะครับ
ช่างภาพเตรียมยัง
ขาย
ถ่ายนานๆหน่อยนะครับนะเป็นสักขีพยานแล้วเราจะได้ไปให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับที่เล่นหา สายเสือนะครับสายหลวงปู่บุญมาคือสายได้มาโดยรวยเฮงๆนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกคนเลยที่เข้ามาดูในเรื่องของไลฟ์สดในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากๆพี่นะ ช่วยแชร์ไปพี่ผมอ่ะ
เหมือน
เพจสายตะเคียนเตี้ยตั้มถาวรนะครับถ้าคนเคยเห็นอยู่ในเพจนะครับ
ปีหน้า อันนี้เขาทำสอง
ครับอีก 2-3 วันนะครับแม่รัชกร
เขาจะปลูกวันที่ 25 ตุลาครับที่หาโยม
นะครับอีก 2-3 วันเดี๋ยวผมเอาของส่งแม่นะ ครับแม่
โยม
วันนี้
ทุเรียนวันกับชุดที่สองมัน
เรื่องการทำนะครับ
ปีหน้า
เขาเรียกว่าแพ็คลงไม่ทันเอางี้ดีกว่า
นุพระนคร
อ๋อใช่ลืมไปอยู่กับนุพระนครด้วยแหมหันมาดูหน่อยนี่คือนุพระนครนะครับ
เดือนหน้าเนี่ยจะปลูกเองเขาให้ 200,000
อ่ะ ครับกับทีมงานที่เข้ามาในวันนี้ด้วยนะ
150,000 นั่นแหละเงินเข้า
อ่ะ
ถ้าไม่รอโอ้ยไม่ได้พาเนาะ
นะครับ
จะขอที่
ครับแม่ครับรอนะครับแม่รัชกรนะ
เวลาจะไม่ได้เงินสร้าง
เดี๋ยวผมส่งให้กับแม่นะ
ขายที่
วันนี้นะครับ
เจ้าของซื้ออยู่ต่างประเทศนู้น
เรื่องการจัดลงลังไม่ทันก็เลยยกมาทั้งหมดนะครับแล้วถึงจะไปแพ็คลงของ
5 ปีก็สร้าง ใช่
คนจริงๆ คนเอาสติเลยไม่ได้
เสียงตีหนึ่งพอดีพี่ชาย
คนขับเลย